แต่ก็อย่างว่าทำความดีอะไรก็ไม่เท่าที่เรามา ปฏิบัติธรรมเนาะ มาทำความเพียรสมมติเราทำความดีแบบทั้งโลกอ่ะเยอะแยะเลย ถามว่าตอนตายจะไปนึกทำอะไร ถูกต้องไหม วันนี้เราไม่เห็นประโยชน์ของการนึกความดีทางโลกละ ตอนตายนะ เพราะมันเป็นการสร้างภพ แล้วก็มีสิทธิ์ไปทุคติใช่ไหม ตามมาตรฐานดินมหาปฐพีใช่ไหม ดังนั้นสิ่งที่เราต้องคิดเนี่ย มันคือหนึ่งเลยพระสูตรเลยต้องคิดเนี่ย นี่มันจะคิดได้มันก็ต้องจำได้ นะ แล้วก็มีการจำที่บ่อยพอไง มีการเสพครบที่บ่อยพอมันถึงจะระลึกได้ตอนตาย ส่วนในคนช่วยมาเปิดเนี่ยอันนี้ก็ ถือว่าเป็นโอกาสแล้วกันเอาแน่ๆว่าเราต้องพึ่งตัวเองก่อน ต้องพึ่งตัวเอง พระสูตรไม่ได้ก็รู้ลมเข้าไว้ นะ หลุดจากลมก็ไปพระสูตร นะ <coughs> นะ อยู่ๆปุ๊บปั๊บตายเนาะ นะปุ๊บปั๊บตายเนี่ย แต่จิตมันจะเข้าใจรู้ก่อน จิตมันจะรู้ตัวก่อนละนิดนึงอ่ะว่าให้ตายแน่เนี่ยนะ ปั๊บเนี่ยอยู่กับลมเลย นะ อิมัสมิงสติทางโหติเลย นะ ท่องไปในใจก็ได้นะ ใกล้ควรทำ สิ่งที่ผ่านๆไปทางโลกมันก็จะดับไปหมดนะ เนาะ เราทำการงานอาชีพเนี่ยมันก็ ดีช่วงมันยังทำอยู่นะ พอหมดแล้วมันก็ไม่มีอะไรทุกอย่างก็ผ่านไปผ่านไปผ่านไปเนาะ เกิดดับเกิดดับหมด พอเราผ่านชีวิตมาเยอะๆแล้วเราก็เห็นว่าไม่มีอะไรหรอก นะ โกรธก็ผ่านไป ดีใจก็ผ่านไปเสียใจก็ผ่านไป นะ ทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงไปหมดไม่มีอะไรจีรังมั่นคงยั่งยืนนะ เราก็แค่ทำปัจจุบันเนี่ยให้ดี ดีในที่เนี้ยถ้าใครยังไม่ดีในแบบอริยะก็ขยับชั้นขึ้นมา ให้มาดีในแบบอริยะ <coughs> เวลาที่เราจะไปใช้เพื่อการอื่นเราก็ปรับมาเป็นเวลาที่ใช้เพื่อการเป็นอริยะ นะ เราก็รู้ลมหายใจไป มาตรฐานเลยรู้ลมหายใจเนี่ย กายคตาสติ นะ เราก็อยู่กับกายอยู่กับลมอยู่กับกายอยู่กับลมของเราไปนะปกติสบายๆนะ เพราะจริงๆเราต้องทิ้งทุกความคิดนะ ทุกสัญญาทุกการคิด เราทำอะไรไว้ก็ โยนทิ้งหมด โยนทิ้งหมดเนี่ย จนแบบว่า ลมหายใจสุดท้ายนั่นแหละ คือไม่ให้มันมีภพไง พยายามบังคับควบคุมจิตให้อยู่กับลมให้นานที่สุดให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เพื่อให้ไม่ให้มันมีภพใหม่